แม้คำร้องจากวุฒิสภาจะมาจาก วุฒิสภา 36 คน สายสีน้ำเงิน สอดรับกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ที่ออกไปเป็นฝ่ายค้าน เป็นปีเป็นขลุ่ยครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็รับไว้ตาม อำนาจหน้าที่ ไม่ได้พิจารณาว่าผิดหรือถูกนะครับ เป็นแต่เพียงว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่ มีความเห็น7-2 ส่วนผิดจริยธรรมร้ายแรงตามที่กล่าวหาของสวสีน้ำเงิน ที่มีอคติมายาคติหรือไม่ไม่ทราบเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็มีรักษาการนายกรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ จะได้พาคณะรัฐมนตรีซึ่งโปรดเกล้าลงมาเข้าเฝ้า ถวายสัตย์ปฏิญาณวันที่ 3 กรกฎาคม ระบบรัฐสภา ระบบสภาผู้แทนราษฎรเดินหน้าต่อไปครับ ฝากกรอนให้กำลังใจ แก่นายกรัฐมนตรี พักผ่อนสักหน่อยครับแล้วกลับมาทำงานให้แก่ประเทศชาติเพราะที่ผ่านมาท่านยังไม่ได้ทำให้ประเทศชาติสูญเสียเอกราชหรือเสียหายอย่างร้ายแรงแต่ประการใด ขอให้กำลังใจครับ ให้ถอนตัวถึงลาออก บางคนบอกให้ยุบสภา ใช้ตุลาการพิจารณา พร้อมเรียกหา รัฐประหาร หน้าเก่าเมื่อครั้งก่อน เคยเห่าหอนมีหลักฐาน จงเข้มแข็ง แพทองธาร ประชาธิปไตย คือปราการ ปกป้องคุณ จงเข้มแข็งแพทองธาร คนหลายล้าน เคียงข้างคุณ มีประวัติมีที่ไปที่มากันทั้งนั้นครับ อย่าใช้นิติสงครามมาทำลายศรัทธาประชาธิปไตย รัฐบาลประชาธิปไตยเดินหน้าต่อไปเราอยู่ในห้วงของรัฐประหารของซากเนนรัฐประหารปกครองบ้านเมืองร่วม10 ปีพอเป็นประชาธิปไตยหน้าเก่าๆกลับมาเห่าหอนครับ อย่า อ่อนไหว ตามแรงซึ่งพวกนี้ได้ก่อกระแสขึ้นมา ขอบคุณครับ